วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องระบบการชาร์จ control charger ของ Power MR กัน วันนี้เราจะลองมาต่อในเรื่องของ Power MR ครับ ว่าการชาร์จของโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นอย่างไร ตอนนี้พระอาจารย์กำลังต่อแบบบ้านๆ คือใครก็ตามที่ดูจากหลวงพี่โดเรมอนไปนะ ก็สามารถที่จะเอาไปทำตามได้ ทำตามได้เลย เอาไปทำตามได้ครับ เราไม่ห้ามไม่ห่วงอันไหน ไม่เข้าใจก็ติดต่อมาได้นะ เราให้ความรู้กัน แบ่งปันกันแบ่งปันกัน อันนี้ดัดแปลงนะเนี่ย พาวมาเนี่ยมันจะมีสองสายใช่ไหมเอาสาย Y จากโซลาร์เซลล์อัดเข้ามา และนี่คือต่อจากแบตลิเธียม แบตลิเธียมก้อนนี้ 200 แอมป์ อยู่ที่ 55 โวลต์ 48 โวลต์แต่ชาร์จเต็มอยู่ที่ 55 โวลต์ นะ เอาละ Power MR ระบบ MPPT แล้วใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไป ให้รู้แค่นี้ และมีอินเวอร์เตอร์มาอีก อ่ะ โอเค